สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูต่ายมีกิจกรรมดีๆมาให้ผู้ปกครองและเด็กๆได้ทำร่วมกันอีกแล้วนะคะ กิจกรรมของครูต่ายวันนี้เป็นกิจกรรมฝึกทักษะพัฒนาการกล้ามเนื้อมือค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างมือและตานะคะ วันนี้ครูต่ายมีเกมจับคู่ตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะไปดูหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ มีลูกบอลค่ะ แกนกระดาษทิชชู่ที่เราใช้แล้วนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือปากกาไว้บอร์ดค่ะ เรามาดูวิธีการกันเลยนะคะ วิธีการทำไม่ยากนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะนำปากกาไว้บอร์ดมานะคะ แล้วก็มาเขียนตัวเลขนะคะ1-10 นะคะ ทั้งสองด้านก็จะดีมากนะคะ เขียนตัวเลข1-10 นะคะ แล้วก็เขียนที่แกนกระดาษทิชชู่นะคะ เลข1ถึงเลข10ค่ะ วิธีการทำมีแค่นี้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูต่ายนำมาให้ดูนี้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีการเล่นนะคะ ให้นำลูกบอลที่มีตัวเลขตรงกันนะคะมาวางค่ะ เลข1 one ต่อไปเลข2ค่ะ two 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 ต่อไปเลข3ค่ะ เลข3 three ต่อไปเลข4ค่ะ four five ค่ะ เลข5 six ค่ะ เลข6ค่ะ เลข6 seven seven 7ค่ะ เลข7 7เลข8ค่ะ เลข8โมวินครับเลข8 eight 8ค่ะ เลข8ต่อไปเลข9ต่อไปเลข10โอเคเก่งมาก
One,
two
2,
three
3, 4,
อ่ะ
4,
four แล้วอะไร
5,
five
6,
six
7,
seven
8,
eight
9,
nine
10.
Very good. บ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นั่นไงว่าแล้วเชียวว่าเด็กๆของครูต่ายต้องทำได้แน่ๆเลยครูต่ายรอคลิปวิดีโอส่งกลับคืนมาให้คุณครูดูบ้างนะคะว่าคนเก่งเนี่ยทำได้หรือเปล่านะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย